ใจอย่างที่จิตใจเป็น เบอร์ห้าขอย้อนไปเบอร์ห้านิดหนึ่ง เบอร์ห้าอย่ายกจิตขึ้นไปแบบนั้น อย่ายกจิตหนีโลกออกไป นะ เรียนรู้โลกไม่ใช่หนีโลกนะ ให้รู้ทุกข์ไม่ใช่ให้หนีทุกข์ อย่ายกจิตหนีขึ้นไป เอออยู่อย่างนั้น เบอร์หกหลงไปแล้วรู้ไหม ทำกรรมฐานไปนะแล้วจิตหลงก็รู้จิตไปเพ่งก็รู้นะ ในชีวิตธรรมดาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วจิตใจเราเปลี่ยนแปลงก็รู้นะ ฝึกไปเรื่อยๆที่ฝึกมาใช้ได้นะเบอร์หกอะ ไม่ทำต่อนะอดทน แล้วเราก็เห็นผลด้วยตัวเราเองแหละ เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดกลุ้มใจจะแย่แล้วอ่ะ
เบอร์เจ็ด ถือศีลห้า สวดมนต์ คอยดูจิตตัวเอง
อืม
อึดอัด เครียดฟุ้ง
อืม
สุข
อืม
ทุกข์ ก็คอยรู้ค่อยๆดูไป
อืม อืม
นั่งสมาธิดูลมหายใจ บริกรรมพุทโธ บางทีเห็นแสงสีแดง สีม่วง
อืม อืม
รู้ว่าเห็นแต่ไม่ยึดติด
ดี
สักพักเปลี่ยนเป็นแสงสีขาว ก็ดู
อืม อืม
รู้ไปเรื่อยๆ แสงก็หายไป
อืม อืม
บางครั้งเกิดการรวมจิตที่หน้าผาก ในเวลาที่จิตฟุ้งดูจิตไม่ได้ ก็จะมากำหนดจิตพุทโธที่หน้าผาก
อืม อืม
รู้สึกทำให้รวมสมาธิได้ดี
อืม
ไม่แน่ใจว่ามาถูกทางไหมครับ
ถูกนะ กำหนด แต่กำหนดตรงนี้มีจุดเสี่ยงอยู่นิดนึง นะ กำหนดตรงนี้เรื่อยๆนะดีไม่ดีเห็นโน่นเห็นนี่ง่ายเลยนะ แต่ไม่เป็นไรถนัดตรงนี้ก็เนี้ยแต่ถ้าเห็นอะไรก็ไม่เอานะ เห็นก็ทิ้งมันไป ส่วนใหญ่ก็ให้มาอยู่ที่จมูกนะ เพราะลมมันมาระงับลงที่จมูกนะ แต่อยู่ตรงนี้มันก็มีแสงขึ้นมาได้ก็เห็นโน่นเห็นนี้ได้เหมือนกันแหละแต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจะเห็น โอ้ยที่นั่งอยู่เนี่ยเยอะแยะเลยไม่รู้คนหรือผีนะ อย่าไปเที่ยวดูข้างนอกนะ ตาของเรามันเปิดตาเนี้ย เดี๋ยวมันจะเที่ยวรู้เที่ยวเห็นไป รู้สึกรู้สึกรู้สึกไป อยู่ที่ตัวเอง อ่านกายอ่านใจไป เบอร์เจ็ดดูจิตได้ดูจิตเลย นะ ทำได้เก่งนะทำได้ดีอยู่ สมาธิเยอะ เบอร์แปด คนนี้ภาวนาแบบคลาสสิก
เบอร์แปด ในรูปแบบภาวนาแล้วมีความสุข ไม่มีวันไหนไม่ภาวนา แต่ยังภาวนาไม่เป็น ส่วนใหญ่ไม่เพ่งก็หลับ ง่วงก็ลุกเดิน
อืม
ผ่อนคลายก็นั่งสู้ต่อ
อืม
เป็นโทสะจริต
อืม
ชอบเอาชนะกิเลส
อืม
เห็นเบื้องหลังตัวเองก็ภูมิใจ
อืม
ไม่เห็นก็โมโห
อืม
รู้ทันบ้างไม่ทันบ้าง
อืม
ไม่เคยเลิกภาวนาเพราะมั่นใจว่าเราต้องได้ดีสักวันขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะ
อืม เราต้องได้ดีสักวันแล้วเกิดวันหนึ่งเราพบว่าเราไม่มีจะทำยังไงอ่ะ ดูไปนะดูไปเรื่อยๆทำให้สม่ำเสมอนะดีแล้ว แต่อย่าหวังผลอย่าอยากได้ ถ้าเราอยากได้ผลนะใจไม่ได้สงบไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก รู้สึก เน้นที่ความรู้สึกตัว รู้สึกไปเรื่อยๆอย่าบังคับตัวเองอย่าอย่ากดจิต นะ อย่าไปกดอย่าไปข่มรู้สึกไปสบายๆ ที่หลวงพ่อบอกว่าปฏิบัติแบบคลาสสิกเลยนะคือคือเพ่งเอาเพ่งเอาเพ่งเอาแบบแบบนักปฏิบัติโบราณ ตอนนี้ยังเพ่งอยู่รู้สึกไหม เออ เมื่อไหร่จะเลิกอ่ะ สั่งให้เลิกได้ไหม ไม่ได้ ก็อย่าไปทำสิ ไอ้ตัวเพ่งนะมันเกิดจากโลภ อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีให้รู้ทันจิตที่โลภนะ แล้วเราปฏิบัติแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามจิตโลภ นะ ไปฝึกต่อนะไปทำเอา